พระธาตุแช่แห้ง ถือเป็นปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดน่าน อยู่ที่วัดพระธาตุแช่แห้ง บ้านหนองเต่า ตำบลม่วงตืด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน อายุราวหกร้อยปี ตามพงศาวดารเมืองน่านกล่าวว่า พญาการเมืองแห่งราชวงศ์ภูคา เจ้าผู้ครองนครน่านในอดีต โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ไว้สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้มาจากกรุงสุโขทัย เป็นอนุสรณ์แห่งความรักความผูกพัน ระหว่างกรุงสุโขทัยและนครน่านที่มีมาอย่างช้านาน องค์พระธาตุนั้นมีความสูง ห้าสิบห้า เมตรเศษ ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างประมาณ ยี่สิบสอง เมตร บุด้วยทองเหลืองสุกอร่ามหมดทั้งองค์ ลักษณะของเจดีย์จะเป็นทรงระฆังตกแต่งคล้ายกลีบบัว หรือลายใบไม้ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะพม่า นับเป็นโบราณสถานที่สวยงดงามที่สุดแห่งหนึ่งของล้านนา มีความเชื่อกันว่าการได้เดินทางไปกราบสักการะองค์พระธาตุแช่แห้ง หรือที่ชาวล้านนาเรียกกันว่าการชูธาตุแล้วนั้น จะได้รับอานิสงส์อย่างแรงกล้า ทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุข ปราศจากโรคภัยต่างๆ หน้าที่การงานก็จะเจริญก้าวหน้า และพระธาตุแช่แห้งนั้น ยังเป็นพระธาตุประจำคนที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายอีกด้วย
D J Erwin.